สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแก้ปัญหาเพื่อนๆที่ยังไม่สามารถตี Lynel ได้แต่อยากได้ธนู Lynel Bow นะครับ อาจจะไม่ใช่ธนูแบบนี้เป๊ะๆนะครับ แต่ที่แน่ๆคือมันยิงออกทีละ สาม นัดแน่ๆนะครับ แล้วสามารถเอาไปตีบวกกับ Rock Octorok ได้ ให้มันยิงออกทีละ ห้า นัดนะครับสำหรับเจ้าธนู Lynel เนาะอ่าซึ่งระดับขั้นของธนูที่เราจะเก็บได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ In-Game อี เอ็กซ์ พี นะครับหรือว่าค่าประสบการณ์ภายในเกมของเพื่อนๆนั่นเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เจอพวก Silver Bokoblin หรือว่า Silver Boss Bokoblin แล้วอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ธนู Savage Lynel Bow นะครับผม แต่สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นเลยเนี่ย ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆน่าจะยังไม่ได้ Savage Lynel Bow อาจจะได้แค่ Lynel Bow ธรรมดาที่พลังโจมตี สิบ หรือว่า Mighty Lynel Bow ที่พลังโจมตี ยี่สิบ ต่อนัดนะครับ แต่ที่แน่ๆมันคือตระกูล Lynel Bow แน่ๆ คือยิงออก สาม นัดชัวร์ๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเก็บกันโดยไม่ต้องตีเจ้า Lynel แม้แต่ตัวเดียวนะครับผมสำหรับจุดแรกนะครับ ให้เพื่อนๆขึ้น Sky View ของ La Bella Wetland Skyview Tower แล้วก็ล่อนลงมาที่บริเวณตำแหน่งนี้ครับนี่ บริเวณ Cape Cales นะครับต้องชายหาดตรงนี้นะครับ เมื่อมาถึงเนี่ยมันจะมี Zonai Device ให้เพื่อนๆสามารถประกอบแพแบบนี้ได้นะครับ ให้ประกอบแพในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใช้ Ultra Hand ดึงแพลงน้ำซะนะครับ เพราะว่าเราต้องล่องแพเข้าไปนะอ่าพอขึ้นแพแล้วเนี่ยให้เราเกาะขอบหน้าผาฝั่งขวามือไปเรื่อยๆนะครับผม นี่เกาะมาตามทางนี้เลย เมื่อเราล่องแพมาสักระยะหนึ่งนะครับ เราจะเจอกับถ้ำให้เราขับแพเข้าถ้ำไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่เคยมานะครับ ณ จุดๆนี้มันจะมีกำแพงขวางอยู่ทำให้เราไปต่อไม่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆกดปุ่มล่าง ลูกศรล่างลงไปนะครับ เนี่ยผิวปากผิวปาก อ่า แล้วประตูจะเปิดออกนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่ประตูเปิดแล้วให้เพื่อนๆขับแพเนี่ยล่องเข้าไปด้านในได้เลย พอมาถึงบริเวณหัวเรือตรงนี้นะครับ เราจะเจอแผ่นไม้วางอยู่ ให้เราจอดแพอย่างนี้แล้วก็ใช้ skill Ascent ขึ้นไปด้านบน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าณจุดจุดนี้จะมีศัตรูนะครับผม วิธีการให้เรา Ascent ขึ้นมาแล้วก็รีบวิ่งลงมาด้านล่างแบบนี้ครับ รีบปีนบันไดนะครับ ไต่ขึ้นไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ตรงเสากระโดงเรืออันนี้ หอสังเกตการมันจะมีหีบสมบัติอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆกดเปิดได้เลย ในหีบเนี่ยจะมี Lynel Bow อยู่ ซึ่งระดับของ Lynel Bow อันนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ In Game อี เอ็กซ์ พี ของเพื่อนๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะ จุดต่อไปนะครับจะอยู่บริเวณนี้ครับ ให้เพื่อนๆ fast travel มาที่อัตสุชก Shrine นะครับ หรือว่าบริเวณ Highland Stable ตรงนี้ อ่า ตำแหน่งนี้ก็เป็นแผนที่นะครับ นี่เห็นไหม จุดที่เราต้องไปก็คือจุดนี้ที่เป็นคล้ายๆกับหัวกะโหลกนะครับ ถ้าเกิดมองจากแผนที่นะครับ ตรงนี้ อ่า ให้เราวิ่งจากอัตสุชก Shrine วิ่งมาทางด้านล่างนะครับ ทางทิศใต้นะครับ พอมาถึงเนี่ยเราจะเจอกับเนินเขาลักษณะนี้ให้เดินขึ้นไปเลย พอเราขึ้นมาด้านบนเนี่ยเราจะเจอกับแคมป์ monster แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันจะเป็นแคมป์ monster อยู่ เพื่อนๆมีทางเลือกสองทางครับ อย่างแรกคือกำจัด monster ให้หมดแคมป์นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปเปิดหีบ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ วิ่งเข้าไปเลยครับ เอื้อ วิ่งฝ่าเข้าไปแล้วก็เปิดหีบนะครับ ในหีบสมบัติเนี่ยก็จะมี Lynel Bow อยู่ให้เพื่อนๆเก็บเนาะสำหรับจุดต่อไปนะครับ จะอยู่บริเวณตำแหน่งนี้นะครับของแผนที่บริเวณข้างๆ Mount Flora นะครับ มันจะมีจุดนี่แบบนี้เห็นไหมนี่นี่นี่จะเป็นจุดดำๆแบบนี้นะครับ นี่คือจุดหมายที่เราจะไปนะครับ ให้เราตั้งต้นจาก Labella Wetland แล้วก็ขึ้น Skyview Tower ไปเลย เมื่อมาถึงนะครับ เราจะเจอแคมป์ monster ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งหีบนี้เนี่ยในการที่เราจะเปิดเพื่อให้ได้ Lynel Bow มา เราต้องกำจัด monster ทั้งหมดแคมป์นะครับผม เมื่อเรากำจัด monster หมดแล้วเนี่ย หีบสมบัติก็จะเปิดออกให้เราสามารถขึ้นไปเปิดได้นะ พอเปิดหีบสมบัติแล้วเนี่ย เราก็จะได้ Lynel Bow ครับ จุดต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยจะตั้งต้นที่เดิมเลยก็คือ La Bella Wetland Skyview Tower นะครับ แต่อันนี้เราจะไม่ไปทาง Mount Flora แล้วนะครับ เราจะขึ้นไปทางทิศเหนือ ไปทาง Mount Rosudo แทนนะครับ ตำแหน่งก็คือเพื่อนๆจะสังเกตง่ายๆ คือจะเห็นต้นไม้สองต้นแบบนี้นะครับ ให้เรา mark บริเวณต้นไม้นี้ไว้นะครับ แล้วก็ดีดตัวจากตรงนี้ไปเลย เมื่อเรามาถึงตำแหน่งที่เรา mark จุดนะครับ เราจะเจอกับแคมป์ monster แบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เนี่ยก็มีทางเลือกให้เพื่อนๆสองทางเหมือนกัน หนึ่งคือเก็บกวาดแคมป์ monster กับสองวิ่งอย่างเดียวครับ วิ่ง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  วิ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นทางนี้ระวังนะครับ โมบลินมันจะปาถังระเบิดใส่เราด้วยนะฮะ ขึ้นมาที่หีบสมบัติอันนี้พอเปิดออก ก็จะมี Lynel Bow ให้เราอีกเช่นเคย สำหรับจุดต่อไปนะครับ Skyview Tower ที่ผมคิดว่าใกล้ที่สุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่นี่ครับ Sahasra Slope Skyview Tower นะครับ จุดที่เราจะไปคือบริเวณนี้นะฮะทุกคนสังเกตง่ายๆว่ามันจะมีภูเขาอยู่นะครับ แล้วก็จะมีหินรูปหัวกะโหลกอยู่ตรงนี้นะครับ สีดำๆนะครับผมนั่นคือจุดหมายที่เราจะไปเนาะให้เราดีดตัวจาก Sahasra Slope ขึ้นไปได้เลยครับผม เมื่อดีดตัวขึ้นมาแล้วให้ไปทางทิศตะวันออก สำหรับคนที่ยังไม่มีปราชญ์แห่งลมทูลินนะครับ ผมแนะนำให้มาพักที่เกาะนี้ก่อนนะครับ บริเวณนี้นี่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราหมุนคันโยกตรงนี้นะครับ ไปในทิศทางที่เราจะไปแล้วก็ใช้แท่นดีดตัวในการส่งเราให้ไปตามจุดที่เราต้องการ นี่มันก็จะช่วยได้หน่อยนึงนะฮะสำหรับระยะทางที่มันค่อนข้างไกลพอสมควรเนาะจาก Skyview Tower นะฮะเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ พอมองลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะเจอหินที่เป็นกะโหลกแตกนะครับ ให้เราค่อยๆล่อนลงไปแบบนี้ครับ เราจะเจอหีบสมบัติที่อยู่ด้านในนะครับ ก็เปิดได้เลยครับ ในนั้นก็จะมี Lynel Bow อยู่นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับจุดในการเก็บ Lynel Bow ทั้ง ห้า จุดนะครับ หวังว่าน่าจะช่วยให้เพื่อนๆเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นบ้างอะไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับจุดในการเก็บ Lynel Bow โดยที่ไม่ต้องสู้กับ Lynel แม้แต่ตัวเดียวนะครับ แต่ผมต้องย้ำอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะโดนด่าว่าเอ้ยพี่ผมไม่เห็นได้ธนูแบบพี่เลยนะ คือระดับของของในเกมนะครับ มันจะได้ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ in-game experience นะครับ หรือว่าการที่เพื่อนๆเล่นแล้วฆ่ามอนสเตอร์ไปเยอะขนาดไหน ประเภทที่เพื่อนๆฆ่าไปเนี่ย มันมีกี่ประเภท หลายประเภทหรือเปล่า ศัตรูตัวเดิมซ้ำๆไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนั้นเนี่ยมันจะเป็นระบบที่มันแฝงอยู่ในเกม Zelda นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเกมนี้มานานแล้วฆ่ามอนสเตอร์ไปนานแล้ว โอกาสที่เพื่อนๆจะได้ Savage Lynel Bow เนี่ยก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งมาเล่นเลยนะครับ แล้วแบบเอ้ยวิ่งตามจุดว่ะเก็บธนูนี้ไปดีกว่าธนูเทพเดี๋ยวเล่นง่ายขึ้น เพื่อนๆก็จะได้ Lynel Bow ที่พลังโจมตี สิบ ยิงออกมา สาม ดอกนะครับผม อ่า เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันเนาะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย